เอามาต่อที่ข้อบุพเพสันนิวาสนะ A สองศูนย์หนึ่งสี่ เขาบอกว่าให้ print string ตามโจทย์ให้หน่อย โดยที่ input รับเข้ามาเนี่ยมี string อยู่ สอง ตัว ถ้า string สองตัวนี้เนี่ยมันความยาวไม่เท่ากันเนี่ย ให้ปรับ string ที่สั้นกว่าเนี่ย โดยเติม character ไล่จากตัวแรกไปต่อท้ายเรื่อยๆ จนกว่า string จะเท่ากัน เช่น Daisy กับ Jelly ใช่ไหม Daisy เนี่ย string สั้นกว่า Jelly อยู่สองนะ ก็เลยไล่จากด้านหน้ามาก็คือเติม D A ต่อท้าย โอเคไหมคราวนี้ string มันเท่ากันแล้ว แล้วเราก็จะทำการไล่แบบ parallel นะ ก็คือ D J A E I L S L ไปเรื่อย ถ้าชื่อตัวอักษรของคนใดคนหนึ่งเป็น L O V E ตัวใหญ่ตัวเล็กก็แล้วแต่ ให้พิมพ์ W นอกเหนือจากนั้น ดอลลาร์ โอเคไหมอันนี้ก็คือตัวอย่างนะก็คือ D กับ J ไม่ตรงเงื่อนไขนะก็ดอลลาร์ A กับ E มี E ใช่ไหมก็พิมพ์ W I กับ L มี L ใช่ไหมก็พิมพ์ W เวนั้น อันนี้คือคำตอบของอันนี้นะคราวนี้มันยังไม่จบ เพราะว่าเขาให้พิจารณาต่อ ถ้า W ทั้งหมดเนี่ยเป็นเลขคี่ ให้เราพิมพ์ W ตัวติดกันสูงสุดออกไปด้วย เช่น อันเนี้ย W ทั้งหมดเนี่ยมีเจ็ด W ติดกันสูงสุดเนี่ยคือสี่ เราก็พิมพ์สี่ไปด้วย แต่ถ้า W เป็นเลขคู่เนี่ย ก็ให้หาว่ามีสักช่วงไหมที่มี W เนี่ยติดกันสองตัว ตั้งแต่สองตัวขึ้นไป ถ้ามีก็ไม่ต้องทำอะไร ถ้าไม่มีก็เติม sharp ต่อท้าย เช่นนี้เนี่ยแต่ละช่วง W ตัวเดียวหมดเลย โอเคไหม อันนี้ก็ไม่ยากเนอะอ่ะ ตอนแรกก็ปรับ string ให้เท่ากันก่อน โดยเอาตัวหน้ามาเติมเรื่อยๆ โอเคไหมนี่นะ อันนี้ก็คือ mem ตัวที่มี significant เนี่ยไว้ที่ map โอเคไหมเท่ากับหนึ่งนะพอเรามาเช็คกับ string ทั้งสองเนี่ยมันจะง่าย คราวนี้เดี๋ยวมาอธิบายสามตัวแปรนี้ เขาคือง่ายๆเลย W ทั้ง string มีกี่ตัว range จะปรับตามช่วงของ W จะปรับตามความยาวช่วงของ W max คือเก็บ range ที่มากที่สุดเอาไว้ เพราะ range มันจะเปลี่ยนเรื่อยๆ เมื่อเจอดอลลาร์ เช่น อันเนี้ย range เป็นสอง เจอดอลลาร์ปุ๊บ ปรับค่า max ให้ max เท่ากับสองอ่ะ อันนี้ range เป็นหนึ่งมันเจอดอลลาร์ ก็เอา max มาเปรียบเทียบกับ range ใหม่ว่าไหนเยอะกว่ากัน ก็อันเก่าเยอะกว่า max ก็ไม่ต้องเปลี่ยน อ่ะแล้วก็มาตอนสุดท้ายก็คือ range เป็นสี่ ก็ปรับค่า max จากสองเป็นสี่ อ่ะคราวนี้ก็มาเช็คก่อนว่า เฮ้ย สักตัวเนี่ย ของ index i เนี่ย มันเป็นพวกนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นก็เติม w แล้วก็ cou เพิ่มหนึ่ง range เพิ่มหนึ่ง แต่ถ้าไม่ ไม่ตรงเงื่อนไขเนี่ย ก็แสดงว่าต้องปริ้นดอลลาร์ไป ถ้าเป็นดอลลาร์เนี่ย เราก็จะมาเช็คว่า range ปัจจุบันเนี่ย มันมากกว่า max ของ range ที่เคยเก็บก่อนหน้านี้หรือเปล่า ถ้ามันมากกว่าก็ปรับนะ แล้วก็ set range เป็นศูนย์เพื่อไปนับต่อในตัวต่อไปนะ เพื่อไปนับต่อใน range w ต่อไป คราวนี้มันจะมีกรณีที่ ต้องเช็คอีกทีด้วย เพราะว่า สังเกตได้ว่า loop เนี่ย จะเช็คทุกครั้งอ่ะ มันต้องเป็นดอลลาร์ แต่ว่ามันอาจจะมีกรณีที่เป็นอย่างนี้ ก็คือดอลลาร์ไม่ได้ปิดจบ แปลว่าไอ้ range สี่เนี่ย มันจะค้างอยู่ แล้วมันจะยังไม่โดนปรับนะ ก็คือ range มันจะบวกไปเรื่อย แต่มันไม่ได้เข้า else สักที มันเลยต้องมาเช็คด้านนอกอีกทีหนึ่งนะ ก็ถ้ามันมากกว่าก็ปรับ max เท่ากับ range นะ แล้วก็มาเช็คว่าเป็นคู่หรือเปล่านะ w ทั้งหมดของ string เป็นคู่หรือเปล่า แล้วก็ช่วงที่มากที่สุดเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งหรือเปล่า มากกว่าหนึ่งก็คือตั้งแต่สองเป็นต้นไปก็ไม่ต้องทำอะไรนะ ถ้ามันไม่มีก็เติม sharp อันนี้ก็ ถามว่าทำไมต้อง while loop นะก็ w ที่ติดกันมากที่สุดอะมันอาจจะมีมากกว่าสิบ คือมันอาจจะมีหลายหลักนะ เราเลยต้องแปลงไอ้เลขหลายหลักนั้นนะเป็น string นะ แต่พอแปลงแล้วมันจะกลับเลขมันจะกลับกันอยู่ก็ reverse นะก็แล้วก็ปริ้นออกไปเนาะจบข้อนี้